สืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์นะคะรายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะวันนี้ดิฉันฐานุตรานะคะจะพาไปเที่ยวทางใต้นะไปแลฟาร์มตัวอย่างที่ใต้กันวันนี้ค่ะเราจะเดินทางไปที่จังหวัดพัทลุงค่ะไปพูดคุยเพิ่มเติมนะคะกับชาวบ้านที่ได้เรียนรู้จากฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่บ้านครองชีพอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงค่ะตอนนี้นะคะอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วคุณสุภัตติยาขุนภัยชิตชาวบ้านที่เรียนรู้ดูงานนะคะแล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะสวัสดีค่ะพี่สุภัตติยา
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องถามอย่างนี้พี่สุภัตติยาหรือพี่มาศเรียกพี่มาศแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะพี่มาศคะก่อนหน้านี้เนี่ยประกอบอาชีพอะไรมาก่อนคะ
ก่อนหน้านี้ก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพอะค่ะ ที่บริษัทแห่งหนึ่งอะค่ะ
ทำงานอยู่ในบริษัทที่กรุงเทพแล้วเป็นยังไงคะรายได้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ รายได้ก็พอได้ค่ะ เดือนนึงประมาณ 9,000 ถึง 10,000 นะคะ
ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 แล้วทำไมถึงกลับมาอยู่ที่บ้านที่พัทลุงล่ะคะกลับมาประกอบอาชีพเกษตรกรแบบนี้ล่ะ
ค่ะ บังเอิญเมื่อปีพ.ศ. 2549 บริษัทที่ทำอยู่เกิดภาวะเศรษฐกิจขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้บริษัทปิดตัวลงไปก็เลยต้องกลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ
เหมือนเราทำงานแต่ว่าสุดท้ายแล้วบริษัทปิดตัวไปเราก็ตกงานโดยปริยายเลยว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เลยกลับมาที่บ้านดีกว่าแล้วตอนแรกกลับมาตั้งหลักที่บ้านนี่คิดว่าจะทำอะไรอะคะเลย
ตอนแรกก็ไปสมัครงานอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้งานเลยด้วย แต่บังเอิญว่าช่วงนั้นที่ไปสมัครงานเกิดเหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนเยอะเขาวางระเบิดลงที่อำเภอหาดใหญ่เยอะถึงไม่กล้าไปทำค่ะเสี่ยงต่อชีวิตเลยก็เลยว่าอยู่บ้านดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยไม่ไปละหาดใหญ่อยู่พัทลุงดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้พออยู่พัทลุงแล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะในเมื่อไปสมัครงานไว้ที่หาดใหญ่ได้แล้วแต่ไม่ไปทำแล้วที่บ้านเรามันมีงานรองรับไหมคะ
ที่บ้านก็มีอะค่ะ คือแม่จะปลูกผักที่บ้านนะคะก็เลยช่วยกันปลูกผัก แล้วก็อย่างแม่ก็ทำงานอยู่ในโครงการฟาร์มตัวอย่างด้วยอะค่ะ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
แล้วทุกวันเราต้องมารับแม่มาส่งแม่ที่ทำงานทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ ที่ฟาร์มตัวอย่าง เราก็เลยมีความคิดว่า กลางวันเนี่ยเราว่างอยู่ทำไมเราไม่ทดลองมาฝึกอาชีพในฟาร์มดูเผื่อได้ไปทำที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เลยเริ่มจากจุดนั้น
ก็เลยได้ลอง ใช่ค่ะ
แล้วได้ลองเข้าไปเรียนรู้ดูงานจากฟาร์ม เดินเข้าไปขอว่าจะมาเรียนตรงนั้นตรงนี้หรือว่ายังไงคะสมัครยังไง
อ๋อบังเอิญแม่ก็ทำในนี้ด้วยแล้วก็แม่ก็บอกเออเรามาลองดูสิและผู้จัดการเขารู้จักกันด้วยเพราะเป็นคนในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้จัดการฟาร์มตัวอย่างอะค่ะ
อืมค่ะ
ก็เลยลองมาสมัครดูว่าหนูขอฝึกงานทำงานสักพักหนึ่งช่วงที่ว่าเออจะหางานใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยได้ทำงานที่กิจกรรมเพาะเห็ดอะค่ะ
อ๋อเราไปอยู่แผนกเพาะเห็ด
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้ทำการเกษตรเป็นไหมคะเพาะเห็ดนี่เคยทดลองมาหรือยัง
ไม่เคยทำเลยค่ะเริ่มต้นหนึ่งเลยค่ะ
นับหนึ่งใหม่อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนแรกที่มาเรียนรู้เรื่องของการเพาะเห็ดมีความรู้สึกว่าแหมมันยากไหมหรือว่ามันมีเคล็ดลับอะไรยังไง
ก็มาวันแรกก็ยากเหมือนกันไปไม่ถูกทำอะไรก็ไม่ถูกแบบคือไม่เคยทำงานแบบด้านเกษตรอะไรเงี้ยค่ะก็งงๆบ้างแต่พอผ่านไปประมาณสักอาทิตย์ก็เริ่มที่จะทำได้เริ่มจะเข้าใจในสิ่งที่การทำเพราะเหตุเป็นยังไงต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็คือได้ความรู้ใหม่นับหนึ่งกันใหม่เลย
ใช่ค่ะ
อาทิตย์เดียวเองเหรอเร็วจังเก่งนะเนี่ยอาทิตย์เดียวเรียนรู้ได้ละ
ค่ะ ใช่ค่ะ อาทิตย์เดียวค่ะ
อืมค่ะแล้วหลังจากเรียนรู้เรื่องการทำเห็ดมีไปทำอย่างอื่นอีกไหมคะเรียนอย่างอื่นด้วยไหมที่อยู่ในฟาร์ม
ก็มีไปเรียนเป็นปลูกผักไฮโดรโปนิกอะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็ไปช่วยงานประมงบ้างในการ เพาะไข่ปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคนละด้านเลยนะจากผักไปเป็นปลาเลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แสดงว่าจริงๆแล้วในฟาร์มมันมีความหลากหลายใช่ไหมคะไม่ใช่มีแต่เฉพาะพืชเท่านั้นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ให้พี่มาศเล่าให้ฟังหน่อยสิแผนกต่างๆที่อยู่ในฟาร์มมันมีกิจกรรมอะไรบ้างอะคะเผื่อคนที่ติดตามอยู่ตอนนี้เขานึกภาพไม่ออก
ในโครงการความตัวอย่างนะคะเราจะสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านทุกด้านนะคะ จะมีตั้งแต่ประมง มีการประมงมีการเพาะเห็ดพืชผักมีไม้ผล
อืม
นะคะมีนาข้าวแล้วก็จะมีการตลาดการแปรรูปแล้วก็จะมีคือสุดท้ายคือการทำน้ำหมักคือแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพใช้แบบอินทรีย์อะค่ะ
ค่ะ อืมโอ้ใช้เกษตรอินทรีย์เป็นก็คือ เรียกว่าฟาร์มแห่งนี้ ปลอดจากสารพิษว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะเอาในฐานะที่คลุกคลีแล้วก็ทำงานอยู่ในฟาร์มพอมาสมัครเรียนในเรื่องของการทำเห็ดหลังจากนั้นเราก็เป็น เรียกว่าเป็นลูกจ้างประจำของฟาร์มแห่งนี้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะก็อยู่มาตั้งแต่เนี่ยค่ะตั้งแต่ปี50จนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
อืม แสดงว่าที่นี่เนี่ยต้องมีอะไรดีแน่เลยให้พี่มาศลองยกตัวอย่างให้ฟังสิทำไมอยู่ทำงานในฟาร์มแห่งนี้เป็นระยะเวลายาวนานมันมีข้อดีอะไรบ้างการที่เราทำงานอยู่ที่เนี่ยค่ะ
คือมันเราได้อยู่กับครอบครัวค่ะ ไม่ต้องไปทำงานไกลนอกบ้านเสี่ยงกับการเดินทางการบางทีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดเราเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะแต่เหมือนเราอยู่ที่บ้านเราได้อยู่กับครอบครัวได้ดูแลพ่อแม่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
อื ม ค่ะ โอ้
แล้วก็มีแบบมีความสุขแบบเศรษฐกิจพอเพียงมีอากาศที่บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็มีอาชีพเสริมมีรายได้พอมีพอจ่ายค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเงินออมไปด้วย
มีเงินออมด้วยก็คือแสดงว่า
ค่ะ
นอกจากเป็นลูกจ้างประจำอยู่ในฟาร์มแห่งนี้เรายังต่อยอดเอาความรู้นี้กลับไปทำที่บ้านด้วยเหรอคะพี่มาศ
ใช่ค่ะก็นำกิจกรรมเพาะเห็ดเนี่ยค่ะกลับไปทำที่บ้านค่ะ
อืมค่ะ โอ้ใช้พื้นที่เยอะไหมที่บ้านอ่ะ
ไม่เยอะค่ะพื้นที่ประมาณครึ่งประมาณหนึ่งงานนะคะ
ค่ะ ก็สามารถทำโรงเพาะเห็ดได้แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ดีจังเลย
แล้วก็ทำแบบครัวเรือนนะคะคือพ่อแม่ที่อะไรเงี้ยได้ช่วยกันในครัวเรือนนะคะ
อืมค่ะเป็นอุตสาหกรรมเป็นกิจกรรมในครัวเรือนว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
แล้วเห็ดตรงนี้เวลาเพาะเห็ดอะไรบ้างคะ
ส่วนมากที่บ้านจะเพาะเห็ดนางฟ้าค่ะ
อืม
เป็นส่วนใหญ่เพราะว่าตลาดต้องการนะคะเหมือนเห็ดตัวอื่นอาจจะออกตลาดยากหน่อยอะค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้จะขายดีกว่านะที่ตลาดต้องการ
ใช่ค่ะ
แล้วเราเอาไปวางขายยังไงคะหรือว่ามีคนมารับซื้อถึงที่บ้านเลยหรือว่าตอนเช้าจะต้องเก็บแล้วก็ไปขายที่ตลาดยังไงแบบไหน
ของหนูจะขายแล้วก็จะมีแม่ค้ามารับที่บ้านแล้วก็ตอนเย็นหลังจะเลิกงานหนูก็จะทำถุงไปขายปลีกตามบ้านต่างๆในหมู่บ้านนะคะ
โอ้โหมีทั้งแบบว่ามารับเองแล้วเราก็เดินไปหาลูกค้าเองด้วย
ใช่ค่ะ
รายได้ดีแน่เลยแบบนี้
ก็พออยู่ได้ค่ะคือไม่ลำบากค่ะ
อืมนะคะก็คือเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้นอกจากเรื่องของการเพาะเห็ดเอาเรากลับมาในฟาร์มกระโดดกลับมาในฟาร์มมาดูกิจกรรมหน่อยในฟาร์มแห่งนี้ค่ะถ้าพูดถึงผลผลิตที่โดดเด่นนะคะที่มีชื่อเสียงของฟาร์มที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายออกสู่ท้องตลาดเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะพี่มาศ
ค่ะ ที่ออกของตลาดมากที่สุดก็จะเป็นข้าวสังหยดนะคะเป็นข้าวสังหยดที่มีชื่อในอำเภอบางแก้ว
อืม
ของจังหวัดพัทลุงค่ะและเป็นข้าวสังหยดที่มีรสชาติไม่เหมือนกับอำเภออื่นค่ะ
โอ้แต่ละอำเภอรสชาติไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ค่ะมันอยู่ที่สภาพดินสภาพอากาศด้วยอะค่ะที่บางแก้วเนี่ยมันจะเป็นดินเหนียวปนทรายอะค่ะถึงรสชาติมันจะเหนียวและนุ่มอร่อยอะค่ะ
อืมมีความนุ่มความเหนียวของเนื้อเมล็ดข้าวแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเวลาเราเอาไปหุงอะไรเนี้ยมันจะเหนียวมันจะนุ่มและมันจะหอมและอร่อยค่ะ
อืม
ซึ่งแตกต่างจากที่อื่นค่ะ
ค่ะแล้วตัวข้าวสังหยดเนี่ยนอกจากที่ รับประทานเป็น ข้าวที่หุงสุกร้อนๆแบบนี้มันมีการแปรรูปเป็นอย่างอื่นด้วยไหมคะพี่มาศ
มีค่ะเพราะว่าส่วนมากที่ฟาร์มตัวอย่างเคยแปรรูปก็จะเป็นข้าวกล้องงอกข้าวสองหยด
อืม ข้าวกล้องงอก
แล้วก็มีน้ำข้าวกล้องค่ะแล้วก็มีข้าวเกรียบข้าวสองหยดค่ะ
อ๋อ อืมเป็นทำเป็นขนม
ใช่ค่ะแล้วก็มีข้าวตังด้วยค่ะ
แบบนั้นด้วย พูดซะเริ่มหิวเลยเนี่ย
มีข้าวตัง เลยค่ะหลายชนิดสามารถแปรรูปได้หลายแบบค่ะ
แปรรูปได้หลายแบบก็คือเอามาต่อยอดได้นอกจากขายเป็นข้าวสารเพื่อเอาไปหุงเป็นข้าวสวยแล้ว
ใช่ ค่ะ
เรียกว่ามี เขามีการต่อยอดมีความรู้มาสอนให้เราทำขนมไปด้วยว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นที่ต้องการของตลาดไหมคะผลิตภัณฑ์ชนิดนี้
ก็เป็นที่ต้องการเป็นนะคะเป็นของโอท็อปของจังหวัดพัทลุงอยู่เหมือนกันค่ะ
เป็นของโอท็อปถ้าอย่างนั้นใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะคะถ้าอยากทานข้าวอร่อยๆหอมๆนุ่มๆและมีประโยชน์อย่างข้าวสังหยดนี้ต้องไปติดตามผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอบางแก้วเนาะ รสชาติจะแตกต่างจากที่อื่น
ใช่ ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้พี่มาศก่อนหน้านี้ 2-3 ปีที่ผ่านมาช่วงโควิด -19 อะค่ะ ที่ผ่านมา มีความยากลำบากในการทำงานไหมคะทางฟาร์มตัวอย่างได้มีส่วนช่วย ผู้ที่ประสบปัญหาหรือว่าช่วยเหลือชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 บ้างไหมคะ
เหมือนคนงานที่ทำงานในฟาร์มตัวอย่างก็ไม่ได้ประสบปัญหาอะไรเพราะเราทำงานกันอยู่ตลอดเพียงแต่เราต้องดูแลตัวเองคือใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ
อืม ค่ะ
ส่วนคนงานที่ด้านนอกเหมือนคนงานที่บางคนตกงานกลับมาบ้านโครงการฟาร์มตัวอย่างเขามีโครงการทฤษฎีใหม่ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10อะค่ะ
ค่ะ
ให้โอกาสคนที่ประสบปัญหาโควิดอะเข้ามาทำงานในโครงการโควิดเป็นก็เรียกว่าแปลงทฤษฎีใหม่หรือโคกนาโมเดลอะค่ะเพื่อได้มีรายได้มีเงินจ่ายในช่วงโควิดอะค่ะ
อืม เป็นส่วนที่รับเพิ่มเติมเข้ามาให้มาทำเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ของโครงการ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ยังทำกันอยู่ไหมคะสำหรับใครที่ตกงานแล้วกลับมาอยู่บ้านอ๋อยังมีอยู่
ก็มีค่ะ ก็ต้องมีอยู่บ้างค่ะแล้วส่วนมากคือบางคนเขาก็พอว่าหายจากภาวะโควิดดังนั้นเขาก็กลับไปทำงานประจำกันนะคะ
ค่ะตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วอะเนาะก็อาจจะ
อืม ใช่ค่ะ
กลับไปประกอบอาชีพเดิมได้แต่ก็ได้ทักษะตรงนี้ไปเป็นอาชีพเสริม
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่มาศและถ้าสมมติว่าบ้านเราไม่มีแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรแบบนี้ล่ะคะพี่มาศคิดว่าพื้นที่บ้านเราที่ บ้านครองชีพที่บางแก้วพัทลุงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีโครงการของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็จงจะเป็นพื้นที่นาค่ะคนส่วนใหญ่ก็จะทำนาทำสวนยางสวนปาล์มอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลี้ยงงัวหลังจากทำนาเสร็จอะค่ะ
เลี้ยงวัวนี่คือจริงๆแล้วพื้นที่ที่บางแก้วเนี่ยแต่ดั้งเดิมคือทำนาอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะทำนาหลังจากทำนาเขาก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้เลี้ยงงัวค่ะ
อืมค่ะ แล้วก็ไม่ประกอบอาชีพอย่างอื่นเลยทำไมถึงไม่ทำอาชีพอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะไม่ทำ
ค่ะ
แปลงเกษตรผสมผสานหรือว่าปลูกพืชผักผลไม้อะไรเพิ่มเติม
เพราะที่นี่มันเป็นดินคือดินเหนียวอะค่ะดินเหนียวปนทรายซึ่งไม่สามารถที่จะปลูกผักอะไรได้
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็น้ำท่วมบ่อยอะค่ะ
อื
ซึ่งก็คือมีอาชีพทำนาอย่างเดียว
ม
หลังจากทำนาเสร็จก็จะเลี้ยงวัวแล้วคนในครอบครัวที่เหลือก็จะไปทำงานในต่างจังหวัดคืออำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปทำงานโรงงานต่างๆอะค่ะ
ค่ะ อืมแยกย้ายกันไปพ้นหน้านาก็ออกจากบ้านไปพอถึงหน้านาก็กลับกันมาแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้อย่างนี้รายได้มันก็ไม่แน่นอนสิคะถ้าบางปีอย่างที่พี่มาศบอกบางปีน้ำท่วมอย่างนี้ก็ทำนาไม่ได้
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ อืมอันนี้พอมีฟาร์มมาตั้งที่นี่ปุ๊บเขาสามารถจะใช้พื้นที่ดินเหนียวที่พี่มาศบอกอะทำการเกษตรแบบผสมผสานได้เพราะมีการปรับปรุงบำรุงดินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็มีเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินเข้ามาให้ความรู้ค่ะในการพัฒนาดินหลังจากเราปลูกแล้วเหมือนเราปลูกข้าวแล้วเราจะปลูกอะไรต่อเพื่อบำรุงดินอะไรเงี้ยซึ่งได้ความรู้เพิ่มขึ้น ทำให้ดินที่นี่มีสภาพที่ดีขึ้นนะคะ
อืม อืม ก็สามารถดำเนินการต่อยอดได้จากนาข้าวอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วมีพืชผักหลังนารับประทานได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะแล้วผลผลิตที่อยู่ในฟาร์มล่ะคะถ้าไม่ได้พูดถึงผลผลิตจากที่บ้านแล้วเนาะอย่างของพี่มาศที่บ้านเนี่ยปลูกเห็ดก็เอาไปจำหน่ายที่ตลาดช่วงเช้าไปขายชาวบ้านต่างๆแต่ผลผลิตที่มันเกิดขึ้นภายในฟาร์มตัวอย่างล่ะคะพืชผักต่างๆตรงนี้
ค่ะ ภายในฟาร์มจะมีไหมคะสั่งสินค้าขึ้นมาเราก็ไปส่งให้ในตลาดบางแก้วแล้วก็บริเวณใกล้เคียงแล้วก็มีการขายปลีกตามเทศบาลอบตโรงพยาบาลต่างๆที่อยู่รอบๆอำเภอบางแก้วอะค่ะ
อืมไปในนามผลผลิตของฟาร์มตัวอย่าง มีแพ็กเกจมีอะไรไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมค่ะอ่ะก็ถือว่าเป็นการ สร้างแหล่งอาหารปลอดสารพิษแล้วก็ไปจำหน่ายในพื้นที่รอบ
ใช่ค่ะ
ๆในแต่ละช่วงเวลานี่ผลผลิตได้เยอะไหมคะช่วงนี้
ช่วงนี้จะได้เยอะหน่อยค่ะแต่ก่อนหน้านี้ช่วงที่ว่าต้นปีค่ะประมาณมกราคมพาช่วงนั้นผลผลิตจะน้อยเพราะฝนตกเยอะทำให้ผลผลิตเสียหายเยอะ
เอาช่วง
ค่ะแล้วมาช่วง
ต้นปีฝนตกเยอะเหรอคะเอาช่วงนี้ฝนไม่ลงเหรอพี่มาศ
ค่ะฝนตกตลอดทั้งปีเลยค่ะ
อืมอืมอืมค่ะ
ตกตั้งแต่มกรามาคือเพิ่งมาหยุดเนี่ยค่ะช่วงประมาณ เนี่ยต้นเดือนสิงหาเนี่ยเพิ่งได้หยุดอะค่ะเพราะว่าฝนตกมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อืมค่ะแสดงว่าช่วงกลับกลายเป็นว่าช่วงหน้าฝนในภาคใต้ที่พัทลุงตอนนี้คือฝนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ผลผลิต ไม่เสียหาย
ใช่ค่ะช่วงนี้ฝนไม่เยอะได้ผลผลิตออกมาเยอะแต่ว่าประมาณสักประมาณเดือนตุลาเป็นต้นไปผลผลิตจะน้อยลงเพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้ว
อืม
ฝนจะตกมาเยอะอะค่ะ
อืมฝนชุกเป็นช่วงๆนะ
ค่ะ
อืมเพราะจริงๆภาคใต้บ้านเรานี่ฝนแทบจะตลอดทั้งปีอยู่แล้วอยู่แค่ว่าเป็นช่วงมากช่วงน้อยแค่นั้นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมค่ะแล้วพอพูดถึงเรื่องของผลผลิตต่างๆที่เราจำหน่ายออกไปแล้วรายได้ที่กลับเข้ามาในฟาร์มตรงนี้ก็จะมาเป็นค่าแรงใช่ไหมคะเป็นเงินเดือนของลูกจ้างที่อยู่ในฟาร์ม
ใช่ค่ะ
อืมค่ะตอนนี้ มีคนทำงานอยู่กับทางฟาร์มตัวอย่างเยอะไหมคะ
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสัก12 คนได้อะค่ะเพราะว่า คนงานเหมือนบางคนอ่ะเขาอายุเยอะเขาก็ออกไปทำงานของตัวเองที่บ้านเหมือนเกษียณตัวเองนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างนี้เรามีการต่อยอดให้คนรุ่นใหม่ไหมล่ะพี่มาศ
แล้วก็
มีคนรุ่นใหม่มาเรียนรู้ไหม
พยายามต่ออยู่แต่ว่าโอกาสที่คนเข้ามาน้อยอะค่ะ
อืม
เพราะส่วนมากเขาจะคือพ่อแม่เขาจะทำไว้ให้ก่อนนะคะเหมือนทำสวนยางสวนปาล์มไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเขา
อืม
เรียนจบเขาก็ทำงานที่พ่อแม่เขาสร้างไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ก็อาจจะแบบว่ามาเอาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็กลับไปทำที่บ้านตัวเองไม่ต้องมาทำงานในฟาร์มแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมค่ะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ให้มีการเรียนรู้มีเด็กๆน้องๆหนูๆเข้ามาเรียนด้านการเกษตรในที่ฟาร์มแห่งนี้บ้างไหมคะ
มีค่ะมี เด็กวิทยาลัยเกษตรของแต่ละที่แต่ละราชภัฏอะค่ะมาเรียนรู้อยู่เรื่อยๆมาฝึกงานค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีน้องๆนักเรียนประถมเด็กมัธยมมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเพาะเห็ดการประมงกลับไปเหมือนกันค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของอำเภอบางแก้วนะถ้าใครสนใจ
ค่ะ
ถ้าอยากไปเรียนรู้ด้านการเกษตรนะคะไปดูวิธีการเพาะเห็ดวิธีการเลี้ยงปลาอะไรต่างๆก็มาได้ที่ฟาร์มตัวอย่างที่บ้านครองชีพแห่งนี้นะคะต้อนรับยินดีต้อนรับใช่ไหมพี่มาศ
ค่ะยินดีต้อนรับและฝึกงานให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อืมค่ะเอาละค่ะคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วถึงช่วงท้ายของรายการอยากให้พี่มาศฝากอะไรไว้นิดนึงในเรื่องของการทำการเกษตร คือสามารถเป็นอาชีพที่เราเลี้ยงตัวได้แล้วก็สามารถอยู่ในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนอยากให้ยืนยันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่บ้านครองชีพแห่งนี้ค่ะ
คืออยากให้น้องๆหันกลับมาแบบสำนึกบ้านเกิด ให้กลับมาทำเกษตรบางครั้งเราทำงานในเมือง คือเมื่อถึงอายุครึ่งหนึ่งเหมือนประมาณอายุสัก35-40นี้เราทำอยู่ได้แต่เมื่อเลยอายุไปหน่อยนึงเราก็บริษัทก็เริ่มที่จะลดงานลงเขาก็ต้องถ่ายเทเราออกมาถ้าเกิดเรามาสร้างอาชีพตัวเองเราอยู่ได้ตลอด แล้วเราก็มีอาชีพเสริมรองรับเราและอยู่ในสภาวะที่ว่าอากาศบริสุทธิ์มีรายได้มีอาชีพเกษตรที่เราเลี้ยงตัวเองได้แถมมี ค่าใช้จ่ายน้อยกว่าอยู่ในเมือง
อืม
แล้วก็เรามีรายได้จากการเกษตรคือ แบบยังไงก็ออร์แกนิกอะค่ะคือปลอดสารพิษต่อร่างกายเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราสามารถรับประทานด้วยความที่ว่าปลอดภัยนะสำหรับตัวเรากับเราไปอยู่ในเมืองบางครั้งอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้จะมีสารพิษปนเปื้อนอยู่ในอาหารต่างๆค่ะแล้วทำให้แบบเหมือนเราอยู่บ้านเรามีรายได้เสริมเราอยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาได้อยู่กับพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ได้ดูแลลูกค่ะ
อืม
ทำให้คือ การทำเกษตรถึงจะไม่ร่ำรวยแต่ว่าเราอยู่ได้โดยที่ ไม่ต้องพึ่งพาใครแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครได้ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นคำยืนยันจากหนึ่งในผู้ที่เรียนรู้มาจากฟาร์มตัวอย่างนะคะที่บ้านครองชีพอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงวันนี้ต้องขอบคุณพี่สุภัตติยาหรือพี่มาศมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS100 ค่ะทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ในครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้ล่ะค่ะแต่สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ